นะครับได้ความรู้ครับ อาจารย์ทนายสุดยอดผู้เป็นกลางนะครับเพราะฉะนั้น งานนี้กรรชัยก็ต้อง ไปต่อสู้กับเด็กไปนะ ลบกับเด็กไปเด็กมาลบกับกรรชัยครับนะกรรชัยก็โดนถอนงอกงานนี้นะก็สู้กันไปนะครับใครผิดใครถูกก็แล้วแต่แต่เรื่องเด็กนี่ก็ผู้ปกครองต้องดูแลด้วย นะครับหนาวไหมครับก็ประมาณสิบกว่าองศาครับอากาศเย็นสบายครับที่ปักกิ่งครับ นะครับ เด็กหิวแสงหรือไม่อันนี้ไม่ทราบ ทนายเดชามีโอกาสไปศาลฎีกาไหมนะครับนะครับว่ากันไป ใครด่าพี่เดผมจัดให้โอ้ขอบคุณมากไม่เป็นไรละใครใครแม่งอยากจะด่ากูก็ให้แม่งด่าไปนะผมไม่ถือสา ผมแก่แล้วหกสิบกว่าแล้วปีนี้ก็หกสิบเอ็ดแล้วนะครับ เด็กคนนี้เป็นใครมีสิทธิ์อะไรไปด่าเขาเพราะเขาไปพูดถึงสิ่งที่พ่อแม่ ดูแลเด็กเพียงพอหรือไม่ นะครับก็ว่ากันไป นะครับว่ากันไปครับกรรชัยยังไม่เคลื่อนไหวใดๆเคลื่อนไหวแล้วครับ นะครับกรรชัยเคลื่อนไหวแล้วครับไปดูที่เพจ นะหนุ่มกรรชัย นะครับเขามีเพจส่วนตัวอยู่กรรชัยนะฮะเมื่อวานนี้ก็เขาโพสต์เสร็จก็คนไปกดไลค์ประมาณแสนกว่าแสดงความคิดเห็น ห้าพัน กว่าพี่เดก็ไปแสดงความคิดเห็น ให้ความรู้เรื่องข้อกฎหมายเตือนสติพ่อแม่ ก็ไม่ได้เตือนสติพ่อแม่น้องไนท์หรอกหมายถึงเตือนสติพ่อแม่ทั่วไปเรามีลูกมีหลาน นะต้องแนะนำ นะเด็กในทางที่ดี ไม่ใช่ให้เด็กไปเที่ยวตอบโต้ด้วยถ้อยคำที่ไม่ไม่เหมาะสมก้าวร้าวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี อันนี้ผมให้ความรู้นะส่วนกรณีน้องไนท์จะผิดจะถูกนะกรรชัยไปด่าเขาก่อนหรือไปแซะเขาก่อน อันนี้หรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบไม่ได้ติดตามเลยก็ว่ากันไปครับ ว่ากันไปนะครับอ่า นะครับฝากอาจารย์หิ้วอะไรวะ ลาบูบูมาได้ไหมครับ เอฟ ซี อาจารย์เดย์อ๋อหมายถึงไอ้เนี่ยเปล่าไอ้ไอ้ตุ๊กตาจีนหรือเปล่า ไอ้เขาเรียกอะไรวะไอ้อะไรเนี่ยอืมตุ๊กตาจีนดังๆนะครับ เออก็ก็ไปยืมมาแล้วเห็นแพงน่าดูเลย ตัวหลายพันหลายหมื่นนะครับ อ่านะครับอืมนะครับมีอะไรบ้างใครอยากถามอะไรครับ นะเอ่อทั้ง Facebook YouTube TikTok ก็แสดงความคิดเห็นกันเต็มที่นะอย่าลืมครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พี่เดย์ด้วย ก็เป็นรายการให้ความรู้กับประชาชน อ่านะครับ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายจริงๆอย่างที่พี่เดย์พูดถูกต้องต้อง อะไรเนี่ยอ่านะครับนะ เอ่อ เอ่อปักกิ่งกี่โมงแล้วครับอ่าตอนนี้หกโมงห้าสิบหกนาทีเร็วกว่าเมืองไทยหนึ่งชั่วโมงครับหวยออกอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ตุ๊กตาจีนราคาแพงครับ ต้องไปซื้อตลาดมืด <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปแนะนำทำผิดกฎหมายไม่ได้นะนะเพราะตุ๊กตาพวกนี้มันมีลิขสิทธิ์ นะมันมีลิขสิทธิ์เราไปทำแบบนั้นไม่ได้ เดี๋ยวจะชิบหายกันไม่ใช่อะไรหรอกนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจใครอยากถามอะไรก็ถามมา เยอรมันผ่านกฎหมายให้คนข้ามเพศลดขั้นตอนเปลี่ยนชื่อเพศได้ง่ายขึ้นอ้าวใครอยากจะเป็นบุคคลข้ามเพศ อยากจะข้ามเพศหรือเขาเรียกว่า transgender สามารถเปลี่ยนชื่อและเพศของตนเองได้ นะไปประเทศเยอรมันนะ นักท่องเที่ยวก็ทยอยเดินทางกลับสีลมปิดเล่นน้ำเมื่อวานนี้นะครับ ก็บางคนก็ไปกระทำอนาจารนะครับไปจับเนื้อแต่งตัวคนอื่นเขาไม่ได้นะครับช่วงสงกรานต์เนี่ยไปล้วงไปควักอะไรไม่ได้นะ อันนี้ก็กระทำอนาจารจำคุกสิบปี นะหรือเอาน้ำไปสาดเขาที่เขาไม่เล่น เขาก็อาจจะแจ้งความว่าทำร้ายร่างกายได้นะสาดน้ำก็ถือว่าทำร้ายร่างกายนะอันนี้ก็ต้องระวังหรือสร้างความเดือดร้อนรำคาญก็ต้องระวัง เออมีอะไรบ้างครับ เอ่ออ่านะครับว่ากันไปครับ อาจารย์กลับบ้านหรือยังครับก็วันที่สิบหกครับ อ่านะครับก็เป็นอ่าเป็นแบบสไตล์จีนรุ่นเก่าประเทศเราไม่มีก็ฝากคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ คุณอุ๊งอิ๊งนี่คือว่าที่นายกคนต่อไปของประเทศไทยก็คือลูกสาวของ <coughs> ทักษิณชินวัตรหรือนายหน้าเหลี่ยมลูกขาวลูกสาวของนายหน้าเหลี่ยมนายทักษิณ นะครับนะลูกสาวคุณทักษิณเนี่ยจะเป็นนายกคนต่อไปนะเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ก็ไปดูที่ประเทศจีนดูปักกิ่งดูเซี่ยงไฮ้อย่างปักกิ่งเนี่ยก็มีถนนคนเดิน ถนนคนเดินเนี่ยคล้ายๆเหมือนเป็นเมืองเก่า นะครับเป็นภาพใครเห็นบ้านแบบคนจีนเก่าๆไหมเหมือนพระราชวังเหมือนอะไรเงี้ยนะเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีจัด ขายของในลักษณะเดียวกันเต็มไปหมดเลยแต่ไม่มีขายเหล้าขายอะไรนะผมดูนะไม่ค่อยมีมันก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเหมือนลูกชิ้นปิ้งเออหมูย่างไก่ย่างอะไรเงี้ยเต็มไปหมดอ่ะของกินของเล่น คนก็เดินแน่นไปหมดนะเดินกันเบียดเสียดแน่นไปหมด ตอนแรกผมก็ไม่รู้มาจากไหนก็ถามไกด์คนจีนก็บอก <coughs> คนที่มาเที่ยวในประเทศจีนถนนคนเดินอะไรที่ต่างเป็นคนจีนด้วยกันเพราะว่า ประเทศจีนมันใหญ่กว่าประเทศไทยบางคนก็บอกสิบห้าเท่าบางคนก็สามสิบเท่าคนในประเทศจีนเขาก็มาเที่ยวกันเอง <coughs> นะครับก็เดินไปทางไหนเห็นแต่คนจีนเนี่ย เต็มไปหมดเลยเออนะคนฝรั่งอะไรก็ไม่ค่อยมี ก็ดีนะครับเพราะนั้นก็อยากจะฝาก <coughs> นะคุณอุ๊งอิ๊งนะครับซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยเนี่ยต้องทำจริงๆจังไม่ใช่แค่ถ่ายรูปไม่ใช่แค่ทำอีเวนต์ นะต้องมีวิธีการนำเสนออะไรต่างๆอย่างเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องผ้าไหม เขาก็มีคนมาอธิบายผ้าไหมผ้าไหมจีนเป็นยังไงอะไรยังไง นะเออไหมคืออะไรมาจากไหนมีตำนงตำนานอะไรไงไหมก็ดีนะ ก็ผืนหนึ่งก็หลายหมื่นหลายหลายหมื่นหลายพันอยู่ก็ผมก็จะซื้อมาสองสามผืน นะครับก็ลองดูผ้าปูที่นอนบ้างอะไรบ้างนะฮะจากประเทศจีนนะครับวัฒนธรรมเขาก็โอเคนะฮะยิ่งรถไฟฟ้า <coughs> ความเร็วสูงเนี่ยผมชอบนะ โอ้โหความเร็วประมาณสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับจากกรุงเซี่ยงไฮ้มายังปักกิ่งระยะทาง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรโดยประมาณใช้เวลาสี่ชั่วโมงครึ่ง โอ้ขับเร็วมาก นะครับประเทศเราถ้าเกิดมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะผมว่าสุดยอดนะ นะเชียงใหม่กรุงเทพ นะครับก็ใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงครึ่ง ไม่ไม่ถึงประมาณสองชั่วโมงครึ่ง เพราะนั้นคุณคิดดูเนี่ยคุณอยู่เชียงใหม่แล้วคุณมากรุงเทพสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่ง นะครับคุณอยู่หนองคายมากรุงเทพชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งไปไงสะดวกเลยนะถ้าประเทศไทยเจริญขนาดนี้แต่คราวนี้ประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะเอาเงิน จะไปกู้เงินมาแจก นะครับกู้เงินธนาคารเพื่อการเกษตรใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดส่วนนึง อีกส่วนหนึ่งก็งบประมาณปีหกเจ็ดหกแปด นะครับก็คือจะเอางบประมาณของทั้งประเทศเนี่ยจำนวนมากไปเจียดมามันไม่พอปีหกเจ็ดปีหกแปดแล้วก็กู้ธนาคารเพื่อการเกษตรแล้วมาแจกประชาชนคนละหมื่น นะครับตามนโยบายที่พรรคเพื่อไทยมาหาเสียงไว้ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบส่วนตัวเนี่ย ผมไม่ได้ขัดขวางนโยบายของพรรคเพื่อไทย ถ้าเอามาแจกแล้วมันสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงก็ดีแต่ถ้ามันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจ นะมันก็จะกลายเป็นภาระทางการเงินการคลังของประเทศเพราะประเทศเรามันก็ยากจนอยู่แล้ว ประเทศเราไม่ได้มีเงินเยอะเหมือนประเทศจีนจีนนี่เขาเงินเขาเยอะ เขาเป็นระบอบคอมมิวนิสต์สาธารณรัฐเงินเขาเยอะเขาอยากทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติเขาทำเลย นะครับไม่ค่อยมีเรื่องการทุจริตเหมือนประเทศเราประเทศเราในเรื่องทุจริตนี่เราเห็นทุกวัน ไม่มีวันไหนที่ไม่มีข้าราชการโดนฟ้อง นะผมคุยกับอัยการคดีทุจริตคุยกับพวกเจ้าหน้าที่ปปชที่เป็นที่รู้จักกันก็บอกโอ้พี่เดในแต่ละวันเนี่ยข้าราชการไทยถูกดำเนินคดีทุจริตทุกวัน นะครับไม่เหมือนต่างประเทศอย่างจีนเนี่ยเขาประหารชีวิตหมด นะครับก็ลงโทษลงโทษหนักเลยนะครับนะเพราะฉะนั้น นะเมืองเรานี่มันก็ทุจริต นะครับก็เลยการแจกเงินแจกทองอะไรส่วนตัวผมไม่ได้เห็นด้วยแต่ไม่ได้ขัดขวางนะครับก็แจกไป นะคนไทยในส่วนใหญ่ยากจนคนมีเงินมีตังค์น้อยไม่น่าจะเกินสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ คนจะมีเงิน ห้าแสน บาทในบัญชีนี่น้อย น้อยมาก พี่น้องว่าผมพูดจริงไหมคนจะมีเงินในบัญชีหนึ่งล้านบาทนี่ก็น้อยคนในบัญชีสิบล้านบาทน้อยมากธนาคารในประเทศไทยเขาเปิดเผยตัวเลขมาโคตรน้อยเลยคนส่วนใหญ่ของประเทศไทยยากจน รถยนต์ต่างๆรถจักรยานยนต์ที่วิ่งบนท้องถนน ติดหนี้ไฟแนนซ์ทั้งนั้น นะครับนี่คือความยากจนของคนประเทศไทยฮะแล้วก็คนก็ก่อหนี้ทุกวันทุกวันทุกวันผ่อนรถเสร็จ อ่าก็ไปไปไงเอารถไปขายขายเสร็จก็ผ่อนรถต่อเขาเรียกอะไร ผ่อน อ่าผ่อนทั้งชีวิต นะครับชีวิตนี้แม่งมีแต่หนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนที่อายุเยอะแล้วอย่างผมเนี่ยมันหกสิบแล้วหกสิบเอ็ดแล้ว นะครับ ก็กราบเรียนนะผมไม่มีหนี้ไม่มีสิน มีทรัพย์สินบ้างพอสมควรไม่ได้ไม่ได้ถือว่าเป็นคนรวยเขาเรียกว่า เอ่อคนอ่ามีกินมีใช้พอแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าลดการก่อหนี้ นะถ้าหนี้เราน้อยเราก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องโกง แต่ถ้าเกิดว่าหนี้เราเยอะเราหาไม่ทันเช่นมีเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยหลายคนดูข่าวนะมีเมียหลวงเสร็จไปมีเมียน้อยมีเมียน้อยคนที่หนึ่งเมียน้อยคนที่สองที่สามแล้วเมียน้อยเป็นคนกินจุเมียเมียหลวงกินไม่ค่อยจุแต่เมียน้อยกินจุเมียน้อยก็ชอบแต่งตัว นะแต่งตัวเสริมสวยเมียน้อยนะแล้วก็อะไร ศัลยกรรมนะครับศัลยกรรมใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเที่ยวหรูหรากระเป๋าแบรนด์เนมนะชอบเที่ยวต่างประเทศชอบอะไรต่างนี่คือพฤติกรรมของเมียน้อยคือไม่ค่อยไม่ค่อยชอบทำมาหากิน ทำตัวให้มันสวยงามน่ารัก นะครับผัวชาวบ้านเขาจะได้อ่ามาชอบมาอะไรต่างๆพฤติกรรมมันคนละอย่างเพราะนั้นก็อย่าไปมีเมียเยอะ ภาระมันเยอะแล้วก็ไม่ไหวเสร็จแล้วก็ต้องเป็นคดีความกันเมียหลวงมาแฉในรายการโหนกระแส หนุ่มกรรชัยเพื่อนผมก็ชอบเลยละไอ้เรื่องเมียหลวงเมียน้อย นะครับกรรชัยนี่มันชอบเลยนะใครเมียหลวงเมียน้อยมันรีบเอาเมียหลวงเอาทนายมาออกทีวีเลย นะครับส่วนเมียน้อยก็ ไม่ไม่มีใครกล้าออกทีวีเพราะอะไรเพราะมันทำผิดศีลธรรม นะครับทำผิดศีลธรรมทำผิดกฎหมายครอบครัวนะ ก็พูดถึงรายการโหนกระแสเนี่ยกรรชัยเพื่อนผมเนี่ย นะครับตอนนี้ก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ เยอะแยะมากมาย ผมอยากจะกราบเรียนนะครับรายการโหนกระแสเป็นรายการที่มีเรตติ้งสูง ใครๆก็อยากออก นะ นะไม่ว่าฝ่ายฝ่ายผู้เสียหายฝ่ายผู้ต้องหา อะไรต่ออะไรต่างๆชอบออกเขาออกรายการโหนกระแส และพอไปออกปุ๊บก็ไป บางคนก็ร้องไห้ร้องห่ม <coughs> บางคนก็ทัวร์ลง อย่างล่าสุดนี่ กรรชัยก็เอาใครแบบนายเอกตัวตึงใช่ไหม เอกตัวตึงไปออกรายการโหนกระแสครั้งแรก กรรชัยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ทนายแก้วถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เป็นกลาง ไม่ฟังข้อมูลของนายเอก นะครับนะนะครับ นะแต่เนื่องจากระยะเวลาในรายการมันสั้นมันก็ทำให้ทั้งกรรชัยและ ทนายแก้วนั้น ก็ไม่ได้รับฟังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดของนายนายเอกตัวตึงนายเอกตัวตึงก็ ก็เป็นคนเขาเรียกอะไรเขาบอกเขาอะไรเป็นเด็กช่าง เด็กช่างไม่ได้หมายถึงคนเลวอาจจะเป็นคนแบบกวนตีนหน่อยอะไรต่างพูดจาแบบนักเลงอะไรเงี้ย นะคนพูดจาแบบนักเลงพูดจาหยาบก็ไม่ได้หมายถึงคนชั่วนะ อย่างนายเอกตัวตึงเนี่ยเขาก็เป็นคนแบบพูดจานักเลงแล้วก็ตอกปาก ต๊อกต๊อกต๊อกอะไรไม่รู้ผมก็ทำไม่เป็น เนี่ยนะครับนะ ก็เอ่อนายเอกเนี่ย